มาค่ะหลังจากฝนหยุดตกค่ะกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะวันนี้ขออนุญาตส่งงาน D-Max ค่ะนี่เป็น D-Max ตัวเก่าเนาะลูกค้ามาด้วยอาการโช้คหลังซึมค่ะเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ใช้งานหนักบรรทุกเยอะมากบรรทุกบ่อยมากแต่ตอนนี้เบาแล้วก็เลยต้องการจะมาเปลี่ยนโช้คใหม่ค่ะ
โช้คประกันรั่วซึมให้1 ปีนะคะมีประกันแปะไว้ที่โช้คเลยนะคะได้
ซึ่งโช้คตัวที่ลูกค้าเปลี่ยนไปจะเป็น PT Auto Speed แกน 20 ตัวธรรมดาค่ะ ตัวนี้ประกันรั่วซึมให้1ปีเหมือนเดิมค่ะสินค้าจากที่ร้านก็ประกันรั่วซึมให้1ปีทุกอย่างทุกตัวเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้ลูกค้าก็ขอถ่ายรูปโช้คเนาะก็เอาให้ลูกค้าถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เอาไปถ่ายรูปของเราเหมือนกันค่ะเพื่อไว้อัพงานให้ลูกค้าค่ะส่วนอันนี้ช่างก็เข้าไปมุดเปลี่ยนทางด้านซ้ายอยู่ค่ะนี่ทางด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนทางด้านขวาอยู่นี่เป็นไงคะสีฟ้าด้านซ้ายสีสวยเลยมีสติกเกอร์ของที่ร้านแปะไปให้มีสติกเกอร์ประกันแปะไปที่โช้คอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะ มีปัญหารั่วซึมขับเข้ามาอย่างเดียวค่ะแค่เอาสินค้ามามีประกันมีหลักฐานเราเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะไม่ต้องพูดเยอะค่ะ PT Auto Speed เป็นโช้คน้ำมันล้วนแกน 20 ค่ะตัวนี้เป็นรุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมสำหรับที่ร้านเลยค่ะโอเคค่ะตัวนี้ช่างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ
ร้อยราคาเปลี่ยนโช้คหลังแป๊บเดียว PT Auto Speed แกน20นะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่มาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตยินดีให้บริการค่ะลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะขอบคุณค่ะ